สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ปิ่นก็จะมารีวิวหูฟังนะคะ จะเป็นหูฟังจากทาง Beyerdynamic นะคะ วันนี้นะคะปิ่นพามาถึง สอง รุ่นด้วยกันเลยนะคะ ทั้งตัว MMX หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ตัว MMX หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสายเกมมิ่งนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะหลังจากนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ยินทุกเสียงฝีเท้าของศัตรูอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะคะ MMX หนึ่งร้อย นะคะ ภายในกล่องนะคะเขาจะมีอุปกรณ์และก็คู่มือการใช้งานนะคะ รวมทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ เริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะก็จะมีความเรียบง่ายนะคะ สามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ และตัวสีนะคะก็จะเป็นสีขาวออกเทาๆนะคะทำให้ลิงก์กับตัวปุ่มที่เป็นสีส้มค่ะ ตัววัสดุโดยรอบนะคะทำจากพลาสติกแบบด้านค่ะ ตัวก้านของเขานะคะจะทำจากพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็น Memory Foam นุ่มๆนะคะ หุ้มด้วยหนังค่ะ เวลาที่เราใส่นะคะก็จะไม่กดทับศีรษะค่ะ และด้านบนของตัวก้านนะคะ ก็จะสกรีน Beyerdynamic แบบนูนนะคะ มีความสวยงามและก็เท่มากๆเลยค่ะ ตัวแกนของหูฟังนะคะ จะทำจากโลหะคุณภาพดีนะคะ เวลาที่ใส่แล้วนะคะ ก็จะไม่หนีบหูหรือว่ากดศีรษะค่ะ และก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่มนะคะ จะมี สองตำแหน่งด้วยกันนะคะ คือหนึ่งนะคะจะเป็นปุ่ม volume เพิ่มลดเสียงนะคะ และก็ปุ่ม mute ไมค์นะคะสำหรับกดเปิดปิดได้ค่ะ และช่องนี้นะคะจะใช้สำหรับเสียบไมค์นะคะ เราสามารถเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นช่องสำหรับสายสองเส้นที่เขามีมาให้เรานะคะ จะใช้ได้ทั้งตัว พี ซี มือถือแท็บเล็ตราคาก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไป test คุณภาพเสียงของหูฟังรุ่น MMX หนึ่งร้อย กันเลยดีกว่าค่ะ
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. Little sweet spice. Made a love potion for you.
สวัสดีค่ะ นี่คือเสียง test ไมค์ของหูฟัง Beyerdynamic รุ่น MMX หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทุกคนได้ยินเสียงปิ่นชัดเจนไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่รุ่น MMX หนึ่งห้าศูนย์ กันเลยนะคะ ภายในกล่องนะคะเขาจะมีอุปกรณ์และก็คู่มือนะคะ รวมทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ การดีไซน์นะคะ แล้วก็ตัววัสดุของเขานะคะ ก็จะเหมือนกับรุ่น MMX หนึ่งร้อย นะคะ แต่จะแตกต่างกันที่ปุ่มใช้งานนะคะ ตัว volume เพิ่มลดเสียงของเขานะคะ จะอยู่ทางหูฟังด้านซ้ายนะคะ ใช้สำหรับเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดไมโครโฟนได้ค่ะ ตัวก้านของเขานะคะ จะทำจากพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็น Memory Foam นุ่มๆนะคะ หุ้มด้วยหนังค่ะ เวลาที่เราใส่นะคะ ก็จะไม่กดทับศีรษะค่ะ และด้านบนของตัวก้านนะคะ ก็จะสกรีน Beyerdynamic แบบนูนนะคะ ตัวแกนของหูฟังนะคะ จะทำจากโลหะคุณภาพดีนะคะ เวลาที่ใส่แล้วนะคะ ก็จะไม่หนีบหูหรือว่ากดศีรษะค่ะ และก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่หูฟังด้านซ้ายนะคะ จะมีรูเสียบไมค์นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้เรานะคะ และความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีโหมด Augmented Mode นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ สอง วินะคะ ก็สามารถได้ยินเสียงรอบข้างนะคะ แล้วก็เสียงตัวเรานะคะ เหมาะสำหรับสาย stream นะคะ ที่ต้องการควบคุมเสียงของตัวเองนะคะ ให้พอดีค่ะ ตัวไมค์นะคะ คุณภาพเสียงจะระดับ Meta Voice เลยนะคะ และก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีนะคะ เช่นเสียงคีย์บอร์ดนะคะ หรือว่าเสียงกดคลิกเมาส์นะคะ ตัวหูฟังนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไป test คุณภาพเสียงของหูฟังรุ่น MMX หนึ่งห้าศูนย์ กันเลยดีกว่าค่ะ
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. Little sweet spice. Made a love potion for you.
สวัสดีค่ะ นี่คือเสียง test ไมค์ของหูฟัง Beyerdynamic รุ่น MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนได้ยินเสียงปิ่นชัดเจนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวหูฟังจากทาง Beyerdynamic ค่ะ ส่วนตัวไปเลยนะคะ ปิ่นชอบดีไซน์ของเขามากเลยนะคะ เพราะว่าปิ่นเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบใส่หูฟังออกไปข้างนอกนะคะ ด้วยสีของเขานะคะที่เป็นสีแบบนี้นะคะ เวลาที่ปิ่นจะใส่กับเสื้อผ้าอะไรนะคะ ปิ่นรู้สึกว่ามันเข้าหมดเลยค่ะ แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะที่ดูเรียบง่ายนะคะ เวลาที่ใส่ออกไปข้างนอกนะคะ มันก็จะดูแบบไม่เยอะจนเกินไปแบบนี้ มันก็ดูน่ารักนะคะ แล้วก็ตัว MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะคะปิ่นก็ชอบตรงที่เขามีโหมด สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะคะ เพราะว่าปิ่นอะเป็นคนหนึ่งที่เวลาแบบว่าเล่นเกมกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะบ่นว่า เอ้ยทำไมแบบคีย์บอร์ดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย เออแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พอแบบว่าตัวไมค์ของเขานะคะ สามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้นะคะ ปิ่นก็ถือว่าเออเขาตอบโจทย์เนาะการใช้งานของปิ่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็คือมีความยืดหยุ่นสูงมากๆเลยค่ะสองตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจตัวไหนนะคะ เดี๋ยวปิ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะโอเคค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ปิ่นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเจอปิ่นนะคะ ก็สามารถไปเจอกันได้ที่เพจ LunaChunLuna นะคะ วันนี้ปิ่นขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย